ผมได้สืบทอดมรดกร้อยพันล้าน บทที่ 5554 ฉางเซิงปอตามนักบวชเต่าตัวน้อยไปที่โถงด้านข้างลานเขตกลางของอารามฉางหยุน นี่คือห้องรับรองของอารามฉางหยุนซึ่งใช้เป็นพิเศษเพื่อรับรองเจ้าอาวาสผู้ควบคุมจากอารามนิกายเต่าอื่น หรือผู้แสวงบุญผู้ศรัทธาที่มีคุณูปการต่ออาราม หลังจากพาฉางเซิงปอมาถึงห้องรับรอง นักบวชเต่าตัวน้อยก็รีบไปรายงานให้อาจารย์ทราบที่ลานด้านหน้าของอารามฉางหยุน จะจัดนักบวชเต่าอายุน้อยที่ไม่ค่อยมีประสบการณ์ไว้ พวกเขามีหน้าที่รักษาความสงบเรียบร้อยของนักท่องเที่ยวและผู้ศรัทธา ทำความสะอาดลานด้านหน้า บำรุงรักษารูปเคารพสักการะ จัดการของกราบไหว้ ทั้งหมดนี้เป็นงานของพวกเขา ดังนั้น เมื่อนักบวชเต่าน้อยต้องการรายงานไปถึงผู้ควบคุมต้องผ่านไปตามลำดับขั้นและจำนวนลำดับขั้นที่ต้องผ่านนั้นมากกว่าที่นักบวชเต่าตัวน้อยคิดไว้มาก 20 นาทีต่อมา ชายชราในชุดคลุมนักบวชเต่าที่ถูกรายล้อมด้วยนักบวชกลุ่มหนึ่งเดินมาอย่างเร่งรีบ บนใบหน้าแสดงอาการทั้งดีใจและประหลาดใจ เขาเดินอย่างรวดเร็วตรงไปทางห้องรับรองโดยไม่รั้งรอ เมื่อมองเห็นช้างเซิงปอที่อยู่ภายใน จิตวิญญาณราวกับถูกเวทมนต์สะกดไว้ ร่างกายแข็งค้างราวรูปปั้นที่ถูกตรึงอยู่ที่หน้าประตูคนผู้นี้คือผู้ควบคุมคนปัจจุบันของอารามฉางหยุน ชิงซูซ่านเหยิน ชิงซูเป็นชายาทางเต่าที่ถูกตั้งโดยอาจารย์ผู้มีพระคุณที่เลี้ยงดูเขามาในตอนนั้น ตั้งแต่เขายังเด็ก อาจารย์มักเรียกเขาด้วยฉายานี้มาโดยตลอด หลังจากที่เขารับตำแหน่งผู้ควบคุม เขาก็เพิ่มคำว่าซ่านเหยินสองคำไว้ด้านหลัง ฉางเซิงปอมองดูเขา ลูบเครายาวของตนเองเบาๆถามเขาด้วยรอยยิ้มชิงซู คุณยังจำฉันได้ไหม ชิงซูสร้างเยินตกตะลึง น้ำตาร้อนสองสายไหลพรั่งพรูออกจากหางตาเหี่ยวย่น กล่าวด้วยน้ำเสียงสะอึกสะอื้น อาจารย์ลุงฉางชิง เป็นคุณจริงหรือ ฉางเซิงปอพยักหน้าเบาๆ เป็นฉันจริง ชิงซูซ่านเยินรู้สึกตื่นเต้นอย่างยิ่ง มองไปที่เขา พึมพำว่า อาจารย์ลุงฉางชิง คุณในตอนนี้ดูอายุน้อยกว่าชิงซู หรือว่าคุณสามารถค้นพบหนทางแห่งอมตะได้แล้ว ทันทีที่ชิงซูซ่านเยินกล่าวคำพูดนี้ออกไป นักบวชเต่าสูงอายุหลายคนที่อยู่รอบกายเขา บนใบหน้าของแต่ละคนต่างแสดงออกถึงอาการตื่นตระหนกสุดขีด คนเหล่านี้ล้วนเป็นสมาชิกหลักของอารามฉางหยุน และพวกเขาล้วนเคยได้ยินเรื่องราวของฉางชิงเจินเยินที่เล่าโดยชิงซูซ่านเยิน ชิงซูซ่านเยินเคยบอกเล่าให้คนเหล่านี้ฟังว่า ครั้งสุดท้ายที่เขาเห็นอาจารย์ลุงฉางชิงคือช่วงปลายทศวรรษปี 1950 หลังจากผ่านไปเกือบ70 ปี คิดไม่ถึงว่าฉางชิงเจินเยินที่อยู่ตรงหน้า เมื่อเทียบกับชิงซูซ่านเยินแล้วดูอ่อนไหวกว่ามาก ในมุมมองของพวกเขา เชื่อว่าอาจารย์ลุงฉางชิงได้ค้นพบหนทางอมตะในตำนานอย่างแท้จริงไม่ต้องสงสัย เหล่าศิษย์สำนักเต๋าเมื่อเปรียบกับเหล่านักรบมีความแตกต่าง นักรบทุกคนจำเป็นต้องใช้ยุทธเป็นหนทางเข้าสู่เต๋า นี่เป็นเพียงหนทางเดียว แต่สำนักเต๋ามีวิธีหลากหลายเป็นหนทางเข้าสู่เต๋า ในเหล่าบรรดาสำนักเต๋าย่อมมีที่ใช้ยุทธเป็นหนทางเข้าสู่เต๋า นิกายชวนเจินมักถูกกล่าวขานในด้านศิลปะแห่งยุทธ เป็นแบบอย่างการใช้ยุทธเข้าสู่เต๋าที่แท้จริง แต่นอกเหนือจากนั้น ยังมีบางสำนักเต๋าใช้การเล่นแร่แปรธาตุเข้าสู่เต๋า ใช้ยันเข้าสู่เต๋า ใช้การทำนายเข้าสู่เต๋า ทั้งยังมีเวทคาถาเข้าสู่เต๋า เป็นตัวอย่างหลากหลายที่เป็นหนทางนำไปสู่เต๋า เป็นเวลาหลายร้อยปีที่นักบวชเต๋าแห่งอารามฉางหยุน ใช้วิชาเล่นแร่แปรธาตุเป็นหนทางเข้าสู่เต๋า แต่เนื่องจากพื้นฐานการบ่มเพาะและการเล่นแร่แปรธาตุของพวกเขาไม่เก่งกาจเพียงพอ เป็นเวลานานมากแล้วที่อารามนี้ไม่อาจให้กำเนิดผู้มีพรสวรรค์ที่แท้จริง บทที่ 5555 ฉางเซิงต่อกราบเป็นศิษย์อารามฉางหยุนตั้งแต่ปลายศตวรรษที่ 19 จนถึงกระทั่งปี 1940 นับแล้วเขาอยู่ในอารามฉางหยุนนานกว่าครึ่งศตวรรษ แต่ละวันตั้งแต่เช้าจรดค่ำ ไม่ทราบว่าต้องกลั่นยามากี่ร้อยกี่พันเตา เพียงเพื่อการทดลองปรุงยา เฉียดผ่านประตูแห่งยมโลกนับครั้งไม่ถ้วน แต่ยังล้มเหลวในการควบคุมพลังวิญญาณ ในเวลานั้นเขารู้สึกท้อแท้ใจ ตัดสินใจออกจากอารามฉางหยุน ตั้งแต่นั้นมาเขาก็เลิกใช้การเล่นแร่แปรธาตุ หาวิธีอื่นเพื่อเข้าสู่เต๋า จากนั้นบังเอิญเขาเข้าร่วมกับผู้ชิงหุ้ย ด้วยคำแนะนำและความช่วยเหลือจากอิงจู เขาค่อยได้พัฒนามาเป็นผู้ควบคุมพลังวิญญาณ ในช่วงหลายปีที่ผ่านมา เขากลับมาที่หัวเซี่ยหลายครั้งด้วยตัวตนที่แตกต่างกัน แต่เขาไม่เคยกลับมาที่อารามฉางหยุนแห่งนี้เลย สาเหตุที่เขาไม่มาที่อารามฉางหยุน เพราะฉางเซิงปอไม่ต้องการให้ลูกศิษย์หลานศิษย์ของอารามฉางหยุนได้รู้ว่าเขาพบหนทางแห่งอมตะแล้ว ในความคิดของเขา เขาต้องฟันฝ่าอุปสรรคความยากลำบากนานับประการกว่าจะเข้าสู่เต่าได้ สุดท้ายแล้ว ความลับเช่นนี้เขาไม่ยอมเปิดเผยต่อใคร ต่อให้เป็นคนที่รู้จักเขา รวมถึงอารามฉางหยุน แต่วันนี้เขาจำเป็นต้องเลือกมาที่อารามฉางหยุน สาเหตุเพราะจนกระทั่งบัดนี้เขายังไม่พบที่อยู่ของหลินหวานเอ๋อ อิงจูมีคำสั่งให้เขาไปหาคนที่จินหลิง แม้เขาสามารถผัดผ่อนได้3วัน5วัน แต่เขาไม่อาจอยู่ได้3เดือน5เดือน ด้วยอารมณ์ของอิงจู จะต้องยื่นคำขาดอย่างช้าที่สุดใน2หรือ3วันนี้ ดังนั้นเขาจึงต้องหาผู้ช่วยค้นหาที่อยู่ของหลินหวานเอ๋อในประเทศจีน แต่หลายปีที่ผ่านมา เขาอยู่ในผู้ชิงหุยไม่เคยมีพลังสนับสนุนของตนเอง ดังนั้นสิ่งเดียวในตอนนี้ที่เขาหาได้คือนักบวชเต่าแห่งอารามฉางหยุน ในเวลานี้เมื่อเห็นชิงซูซ่านเยินมองมา รอคำตอบของเขาด้วยสายตาที่เต็มไปด้วยความคาดหวัง ฉางเซิงปอยิ้มอย่างเฉยเมยพูดกับเขาว่า ชิงซู ที่นี่ไม่ใช่สถานที่สำหรับพูดคุย ห้องลับในเขตหลังยังอยู่ที่เดิมหรือไม่ ถ้ายังอยู่ที่เดิมให้ไปที่นั่นแล้วคุยกันให้ละเอียด ชิงซูซ่านเยินรีบพูด ยังอยู่ยังอยู่ อาจารย์ลุงฉางชิงโปรดตามฉันมา ชิงซูซ่านเยินผู้ชรากระตือรือร้นในการนำทางฉางเซิงปอไปยังห้องลับใต้ดินในเขตหลัง ศิษย์น้องหลายคนก็คิดจะร่วมทางไปด้วย แต่ฉางเซิงปอแซงทำให้เป็นเรื่องลึกลับ พูดกับชิงซูซ่านเยิน ชิงซู เรื่องที่เราสองจะคุยกันเป็นเรื่องสำคัญอย่างยิ่ง เพื่อความรอบคอบเราสองคนมาคุยกันก่อน ชิงซูซ่านเยินไม่กล้าปฏิเสธ พยักหน้าอย่างรวดเร็วพูดว่า ได้ อาจารย์ลุง หลังจากนั้นเขาทิ้งคนอื่นไว้ข้างนอก เข้าไปในห้องลับพร้อมกับฉางเซิงปอ ภายในห้องลับ ก่อนที่ฉางเซิงปอจะเข้าประจำที่ ชิงซูซ่านเยินซึ่งเป็นผู้นำทางก็หันกลับมาคุกเข่า พูดด้วยความเคารพ อาจารย์ลุงฉางชิง ชิงซูไม่คิดว่าจะได้มีโอกาสได้พบกันอีกในชีวิตนี้ โปรดได้รับการคารวะด้วยความเคารพจากศิษย์ ฉางเซิงปอยื่นมือออกไปช่วยประคองเขา พูดด้วยรอยยิ้ม ถึงแม้คุณจะไม่ใช่ศิษย์สายตรงของฉัน แต่คุณก็ถูกเลี้ยงดูมาโดยศิษย์น้องของฉัน ทั้งยังกราบศิษย์น้องเป็นอาจารย์ ในสายตาของฉัน คุณก็ไม่ต่างกับศิษย์สายตรงของฉัน ชิงซูซ่านเยินรู้สึกตื่นเต้นมากยิ่งขึ้น พูดด้วยความเคารพ อาจารย์ลุงฉางชิง หลายปีนี้คุณไปอยู่ไหนมา ทำไมไม่กลับมาที่อารามฉางหยุนบ้าง